อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีสวัสดีก่อนเนาะอ่าผู้ชมทางบ้านนะครับ
สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะค่ะ
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
Teddy's Bigger Burger ค่ะที่เกตเวย์เอกมัยนะคะ
Bigger Burgers ซึ่ง ใช่ซึ่งเราก็จะมาทำ Burger ตามสไตล์ของเรา ซึ่งเราเป็นใครกันนะ เธอคือ
ชิงนะคะ ChingCanCook จากแฟนเพจ Fashion on Food ค่ะ
ครับ ส่วนนี้นะครับพี่เกี้ย yummythailand นะคุณนาคุณตากันดีเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำ Burger กัน
ค่ะสองคนสองสไตล์ไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะ
สองสไตล์มีชื่ออย่างของชิงมีชื่ออย่าง
ยังสิพี่
ของพี่ตั้งไว้แล้วนะ
ตั้งแล้วเหรอคะ
เห็นนี่เห็นไหม slender ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยของพี่
ตายแล้ว
yummy eat clean อะไรที่กิน clean เนี่ยพี่จะกิน
อ๋อแปลว่ากินเรียบ
กินให้เกลี้ยง กินให้เกลี้ยง
นั่นไง
โอ้ยแต่เนี่ยของชิงนี่กินบูมมามาค่ะ
แต่ของชิงต้องรอเสร็จก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า แต่ละคนทำ Burger ออกมาหน้าตายังไงกันบ้าง
งั้นเรา
รีบเข้าครัวกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยดีกว่าจ้า ไป อันนี้ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เอาตายถ่ายไม่เห็นรู้ตัวเลย
นั่นน่ะสิธรรมชาติมากเลยเราสองคน
อ่ะ ตอนนี้เราก็จะได้น้องเอ็มมาช่วยย่างเบอร์เกอร์อยู่
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เป็น Burger ไซส์เท่าไหร่นะ
ห้าออนครับ
ห้าออนซ์คือเป็นไซส์มาตรฐาน
ร้อย ใช่ครับร้อยสี่
ค่ะ
ถูกไหมครับ
สิบห้ากรัม
อ่า โอเค แต่ดูชิ้นใหญ่นะชิ้นดูดิ
ใช่แต่ของพี่นี่ได้ข่าวว่าพี่จะแบบค่อนข้างจะสุกเลย
ใช่ใช่เพราะพี่เป็นคนไม่ชอบกินดิบๆไง
อ่า
เพราะพี่กลัวเลือดพี่บอบบาง
ตายแล้วของหนูเนี่ยแบบสายแบบว่าเลือดติ่งๆด้วยค่ะ
ใช่ไหม อ่ะตอนนี้ต้องรอย่างเนื้อนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมาดูสูตรกัน
ของชิงมีเดียมก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีก็เสร็จนะคะ
ของพี่ประมาณเจ็ดได้ไหม
อาจจะประมาณละเจ็ดแปด
เจ็ดถึงแปดเนาะ ซึ่งของพี่บอกเลยว่าเมื่อกี้พี่เลือก ingredient บางส่วนไว้ละ
ค่ะ
เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับความเป็นพี่มากเลยการที่อะไรที่แบบว่า
healthy healthy
healthy healthy เพราะว่า พี่ต้องรักษารูปร่างนิดนึง
โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
พูดคำนี้นี่หนูกดดันนะคะเนี่ย
ใช่ แล้วพี่บอกเลยว่าสิ่งที่พี่จะทำเนี่ย พี่กิน clean
จ้า
ไม่ใช่กิน clean แบบว่ากินเกลี้ยงอย่างเดียวนะ
อ่า
เราใส่อะโวคาโด
นี
เราบอกเลยนะว่าอะไรที่ใส่อะโวคาโดถือว่าเป็น
่
clean แม้ว่าจะมี
อย่างอื่นก็ตาม
onion ring มี onion ring แต่ใส่อะโวคาโด
clean แล้ว
clean ถูกต้อง แล้วนี่บอกได้ไหมเขาใช้เนื้อแบบไหนอะชิง
ต้องลองถามน้องคนนั้นบ้างนะคะจะได้มีส่วนร่วม
น้องเอ็มครับเราใช้เนื้ออะไรครับ เนื้อจากไหนครับ
อ่าออสเตรียครับ
เนื้อนำเข้านะจากออสเตรเลียไม่ใช่
ออสเตรเลีย
ไม่ใช่เนื้อเบเบ
ไม่ใช่เลี้ยงแถวบ้านพี่ไม่ใช่
ใช่ไม่ได้นะคะ
อันนั้นคืออันนั้นคือเนื้ออาจจะแบบว่าหยาบกร้านนิดนึง
ค่ะ
อุ้ยจะบอกว่าย่างด้วยเตาถ่านด้วยอ่ะ คือปกติอ่ะบางร้านเขาย่างเป็นกระทะ
ค่ะ
ย่างเป็นเตาแก๊ส
จะไม่ได้กินถูกต้อง
ซึ่ง อันนี้มันจะได้กลิ่นกลิ่นกลิ่น grill ของ
เนื้อ
เนื้อแล้วก็เป็นกลิ่นของเตาถ่าน
ค่ะ
อันนี้มันมันเก๋ตรงนี้เนาะ
ถ้าไม่งั้นก็คงไม่ได้อันดับหนึ่งของฮาวายมาค่ะ
ใช่ใช่ใช่ มันเลิศมากเลยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่ขอพริกได้ไหมอยากลองอ่ะ
ค่ะ พี่คะต้องเข้าไปตรงๆอ่าได้เหมือนกันค่ะ
อ่ะได้ไหม วายวายวายต้องพลิก
พี่จะซ้ายไปขวา
ปึ๊บมาเลย
พี่จะซ้ายไปขวา
ซ้าย
ครับผม
เดี๋ยวก่อนนะอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ปึ๊บนะ
อ่า ฉันเก่งปะล่ะ
ก็เขาให้มาทำ Burger ใช่ไหมคะ
ใช่
ทำจริงๆเนี่ยไม่เกินสิบนาทีแต่หนูแต่งหน้ามาประมาณสองชั่วโมงได้อะค่ะ
ชิงความสวยมันไม่ปราณีใครเพราะฉะนั้นต้องสวยก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะถ้าสวยปุ๊บอะไรอร่อยหมด
อ๋อถูกค่ะถูกค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหม เราต้องอวยกันนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะพี่วันนี้หนูสวยหรือยังคะ
มาก
อุ๊ยตายแล้ว
ของพี่ได้แล้วใช่ไหมครับอ่ะอันนี้คือ
อ่าได้แล้ว ของพี่เกีย
ของพี่เกียร์ได้แล้วนะ
นี่
แล้วเดี๋ยวพี่ต้องแต่งเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหดูความจุซี่ดูสิคะ
เออเออเนี้ยดูสิแบบว่า เนื้อที่แบบว่าดูน้ำมันเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกมันมันแทรกแทรกมัน
ใช
มันมีความฉ่ำของเนื้อ
่ ค่ะ
ต่อไปบอกแล้วว่าเรา eat clean พี่ก็จะแนวแบบว่า
ค่ะ
eat clean เดี๋ยวดูนะว่าบรรดาผักทั้งหมดเดี๋ยวพี่จะใส่ให้หมด
เอาเลยค่ะ
อ่ะตอนนี้พี่เกียร์ก็จะทำการประกอบร่างแล้วเพราะว่าพี่เกียร์บอกเลยว่าเมนูนี้ต้องถูกใจสาวๆเพราะว่ามีเพียงแค่เนื้อวัวอย่างเดียวเท่านั้นที่มันกินแล้วอ้วน
อ่านอกนั้น
แต่อย่างอื่นมันคลีนจริงๆอ่ะ ก็จะมีทั้ง
ย้ำมากนะคะเนี่ย
ใช่ใช่เราก็จะมีทั้งเนื้อใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวเราจะใส่อะไรต่อนะเราใส่นี่ก่อนเห็ดเราก็มีอันนี้จะเป็น เป็นเป็น onion grill ใช่ไหมครับอ่าพี่ใส่ก่อนเลยเนาะเราต้องใส่ถุงมือนะเพื่อความคลีนสะอาดสะอาดสะอาด
ออน เนียน ค่ะ ฉันไม่อยากทำเองแล้วค่ะขอลองพี่ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าสูตรของพี่อ่ะ มันคลีนจริงอ่ะ
ตายแล้วย้ำมาก
นะฮะแล้วตามด้วยเห็ดนี่ ไว้ไว้หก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  มันเยอะล้นมากอ่ะ
หนูชอบเห็ดมาก
เลยไม่เสียทางเลยไอ้เรียกผม
บอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่า ใครติดตามพี่เกียร์บอกเลยนะว่าขอแบบ Yummy Thailand ชื่อเมนูว่า Yummy Eat Clean เธอมาสั่งนะเขาจะทำไม่ถูกเพราะเขาไม่รู้จักเมนูนี้
ค่ะ
ฉันคิดของฉันเองคนเดียวอ่ะต่อไปพี่จะลงเป็นอะโวคาโดจะบอกว่า
คลีนก็ตรงนี้แหละ
อันเนี้ย บอกเลยนะถ้ามีอะโวคาโดถือว่าคลีนจะใส่อะไรก็ตามข้าวขาหมูใส่อะโวคาโดเรากินคลีนจริงๆ พี่จะใส่ยังไงให้มันแบบว่า
ไม่ล้นทะลักดีไหมคะ
ไม่ล้นทะลักอะพี่รู้สึกพี่มีความสุขมากเลยแต่ว่า มันทะลักมากเลยลูก
อืม ไหวไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะ เห็ดก็ร่วงนะจ๊ะ
อันนี้ไม่ได้คลีนปกตินะคะ clean very much เลยค่ะ เพราะว่าอะโวคาโดโบะจัดเต็มมาก
พี่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าคลีนดีไหมในเมื่อบอกว่ามันแน่นมาก
ค่ะ
ตามด้วย
ผักกาดหอม
ผักกาดหอม อ่า แล้วยังไงต่อแล้วเนี่ย
โอ้โหพี่เกียร์คะ ร่วงกันเกลียวกราวมาก
ฉันใส่มะเขือได้อย่างมากก็ชิ้นเดียวฉันพูดเลย
จ้ะ
หอมใหญ่เนาะ
ตามด้วยค่ะ
เราใส่พอเป็นพิธีก่อนนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะปิดไม่ได้ แต่ที่ขาดไม่ได้บอกเลยนะ มันคือ pickle
ค่ะ
ใช่ไหมครับ มันคือ pickle อันนี้ก็คือจะเป็น
ยาดอง
แตงกวาดอง
อ๋อ โอเค
ชิงเล่นตลกอ่ะ ไม่คิดว่าจะสวยแล้วตลกขนาดนี้นะเนี่ย
เหรอคะหนูเป็นธรรมชาติมาก
ใช่ใช่ แล้วหลังจากนั้นพี่ก็จะใส่ซอส
วาซาบิ
วาซาบิเพราะอะไร เรากิน clean ไง เราก็ต้องอะไรที่เป็นผักหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
ใช่ไหมครับ เราก็จะโรยลงไป
หนูอยู่ใกล้ๆพี่นี่หนูรู้สึกว่าหนูกิน dirty มากไงไม่รู้อะค่ะ
อืม
นี่
อืม เป็นยังไงล่ะ แล้วประกบด้วยขนมปังอีกชั้นหนึ่งเนาะ
ซึ่งเป็นขนมปังมันฝรั่ง
ใช่ จะบอกว่าขนมปังที่เนี่ยเขาใช้ขนมปังมันฝรั่ง เพราะฉะนั้นตัวขนมปังมันจะมีความเหนียวหนึบนิดนึง
texture ไม่เหมือนไทยจริง
texture ใช่ใช่ มันจะเป็นอารมณ์แบบว่าเป็นอารมณ์ Japanese เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ๆใช่
โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมีไม้เสียบถูกไหม
ทางนั้นเลยค่ะ
มันใหญ่เนาะ
เลือกเอาค่ะ
ต้องใช้ไม้ใหญ่มากครับ บอกเลยเพราะว่ามันใหญ่มาก
สูงมากเลยทีเดียว
แล้วยังไงต่อดีครับคุณน้อง
จานอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
ใส่จาน
ใส่ใจหรือใส่จานดีอะคะ
ทั้งใจทั้งจานอ่ะฉันเตรียมมาพร้อมบอกเลย หัวเราะอะไรจริง ไม่คิดว่าพี่จะเล่นมุกเลยนะ
อ๋อหนูเป็นคนอารมณ์ดีหนูหัวเราะไม่มีเหตุผลนะคะ
โอเค นี่แล้วพี่ก็จะบอกว่า
อันนี้
ถามว่าพี่เกียร์ไม่ต้องการความงาม ต้องการความคลีนเท่านั้น เพราะว่าความงามมันเกิดจากความคลีน
ค่ะ
ถูกไหมฮะ มันอร่อยจากจิตใจภายใน
ทำยังไงก็ yummythailand อยู่แล้วนี่คะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง นี่เป็นยังไงล่ะฮะ
ฝีมือของ ChingCanCook ค่ะ
ฝีมือ พี่เกียร์
อุ๊ยตายแล้ว
ใจร้ายอ่ะ แย่งซีนอ่ะ เห็นไหมครับอะโวคาโดไหลมาก จนไม่รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะไหลไปไหนต่อ แล้วก็บอกเลยนะครับว่าอันเนี้ยพี่เกียร์ตั้งชื่อว่า Yummy Eat Clean Burger เพราะอะไรเราใส่อะโวคาโด เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันต่อว่า ของพี่เกียร์ถ่ายคู่กับของน้องชิงแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูเมนูของน้องชิงต่อว่า น้องชิงจะสรรสร้างเมนูอะไรอีกหนึ่งเมนูวะมาประกบกับของพี่เกียร์อ่า ตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่สี่คนเพราะเราสี่บล็อกเกอร์
แสดงว่าเราเสร็จภารกิจแล้ว
ใช่ใช่ใช่ซึ่งเมื่อกี้พี่เกียร์ก็เข้าไปทำกับน้องชิงมาแนะนำตัวเองแนะนำตัวเองก่อน
ค่ะ ค่ะ
จากอ่านกแก้วนะครับ จากเพจกูหิวครับผม
อ่า
ค่ะ
ต่อย
ลิลลี่ค่ะจาก Foodies Journie ค่ะ
อ่า
ถามหนูด้วยสิคะพี่
น้องชิงจากไหนนะคะ
จาก Fashion on Food ค่ะ แล้วพี่เกียจาก นะคะ
เกียร์จาก Yummythailand นะคะ แฟนเพจน้อยสุดเลยค่ะ
โอเคเรามาพูดถึงผลงานของเราบ้างดีกว่า
โอเค ของแต่ละคนก่อนแต่ละคน present ของตัวเองเลยดีกว่าไหม
ดีค่ะหนูคนสุดท้ายค่ะ
อ่ะงั้นใครก่อน พี่ก่อนก็ได้ พี่ก่อนก็ได้อ่ะถือว่าเป็นกล้องฉันเอง
อ่า
อันนี้ของพี่เกียร์นะครับ
ค่ะ
ก็คือ Yummy Eat Clean Burger อันเนี้ยสาวๆต้องชอบเพราะอะไร เพราะบอกแล้วว่า
เพราะเราจะกินให้เกลี้ยงไม่ใช
ไม่ใช่แค่เกลี้ยงอย่างเดียวเราบอกแล้วว่าอะไรที่ใส่อะโวคาโดมันถือว่า
่
clean
ฉันจะคลีนยังไงก็ได้
ใช่มีเนื้อชิ้นเดียวที่เป็นอะไรที่มันดูเป็นไขมันนิดหน่อย แต่ที่เหลือทั้งผักทั้งหอม grill ทั้งในส่วนของเห็ดทั้ง
เผ็ด
pickle ที่เป็นแตงกวาดอง
ค่ะ
หอมใหญ่มะเขือเทศผัก แล้วก็อะโวคาโด
ล้วนแล้วแต่ดีต่อสุขภาพและหุ่นสวย
ใช่ใช่พี่ก็ต้องแบบรักษารูปร่างนิดนึง เพราะว่าพี่ต้องแบบว่าให้ดูดีตลอดเวลา
ดู healthy ใช่ไหมคะ
มาให้ไม่พี่ต้องผอมบางไง
โอ้โห
เนาะอ่ะต่อไปจะเป็นให้ น้องนกแก้ว
อ่าผมแล้วกันครับ
อ่า
อันนี้มันจะตรงข้ามกับกับเมนูเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็น จะเน้นเป็นชีสเยอะๆนะครับ อาจจะเป็นเอ่อเนื้อ สองชั้นนะครับ double
อุ้ย double ด้วยอ่ะ
สับสลับด้วยชีสเป็นเชดดาร์ชีสกับอเมริกันชีสนะครับ
นี
สองชั้นนะครับ
่
จะเน้นเป็นชีสนะครับ
ค่ะ
ลองดู ก็มีเบคอนด้วยอันนี้แบบเน้นแบบอ้วนสุดๆนะครับ
จัดเต็มสุด
อันเนี้ยเหมาะกับ ผู้ชายมากๆ พวก
อ่า
ๆแมนมาก
นักกีฬาออกกำลังกาย
ใช้พลังงานเยอะฮะ
ใช้พลังงานเยอะ
ได้เยอะแน่นอน
อ่า ต่อไป
ค่ะ ของลี่เป็นชิ้นนี้นะคะ
ยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาเลย อันนี้มี
ๆระวังระวัง
มี onion ring ด้วยอ่ะ
อันนี้ขอเป็นลูกผสมระหว่างสองชิ้นแรกละกันนะคะ
เห็นแล้วอิจฉา
ก็คือจะมีทั้งแซลมอนเนื้อ
แซลมอนด้วย
แล้วก็มีเนื้อปลานะคะปลาทอด แล้วก็เน้นสีสันค่ะจานนี้อยากให้มีหลาย ๆ สีดูแล้วแบบน่าทาน
เลย
ค่ะ มีครบทั้งเนื้อทั้งผัก
แดงเหลืองเขียว
balance เลยค่ะ
โอเค สุดท้ายจานใหญ่สุด
แต่เตี้ยสุดเลยค่ะ
ไม่ใช่ละ อะไรคะน้องชิงอ่ะ
Burger ที่หนูใฝ่ฝันว่าอยากให้ทุกร้านมีบ้างค่ะเพราะด้วยความที่หนูใช่ไหมคะก็แบบว่าไม่กล้าอ้าปากกว้างเงี้ยค่ะ
คือ อืม
อืมก็เลยอยากจะเน้นแบบฐานราบไปก่อนก็เลยแบนๆไว้แล้วเวลากินใช่ไหมคะก็ใช้ส้อมแล้วก็มีดแล้วก็กินเหมือนสเต็กเพราะไหนๆเนื้อเขาก็ดีอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ชิง ต้องแบบละเลียดนิดนึง
ใช่แบบสวยๆกินสวย
แล้วถ้าเกิดว่าพี่ให้แบบว่า มันออกด้านข้าง พี่เอาเข้าปากด้านข้างอย่างนี้ทั้งอันเลยได้ปะ
ๆถ้าพี่ทำได้เอาที่พี่สบายใจเลยอะค่ะถ้างั้นวันนี้นะคะเราทั้งสี่คนจากสี่แฟนเพจนะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะถ้ามีกิจกรรมดีๆก็จะเรียนเชิญทุกท่านอีก
โอเค จ้า ใช่ใช่แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากกิน Burger อร่อยๆ ต้องมาที่ไหน Teddy Bigger Burger
เบอร์เกอร์สองสาขานะคะมีที่เกตเวย์เอกมัยแล้วก็เซ็นทรัลเอกมัยค่ะ
อ่า แล้วก็อยากกินสูตรไทยนะ request เขาได้ แต่จะขายหรือเปล่าฉันไม่รู้ อ่ะงั้นต่างคนต่างแยกย้ายไปกินเนาะ
เราจะปิดรายการกันตรงนี้แต่เราจะกินกันก่อนกลับบ้านแน่นอนนะคะ
ใช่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 อันนี้ของพี่พี่ต้องมาก่อน เดี๋ยวชิงแย่ง
ต่อเลย
เดี๋ยวชิงแย่ง อ่ะโอเค
ค่ะถ้างั้นเราก็ say bye bye ค่ะ
ลาไปก่อนเนาะโอเค งั้นขอลา คนดูทางบ้านไปก่อนเลย โอเคนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ